สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ จะมาพาทัวร์โลกทัวร์บ้านก่อน อันนี้ก็จะเป็นเจ้าโรงเรียนที่มีแค่ยาอันเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นที่รีฟอร์มก็มีที่เอ็นชาร์แล้วก็มีของมากมาย ตรงนี้แล้วก็ มีนี่นะ แล้วก็จะพามาทัวร์ชั้นสองแต่เมื่อกี้เดินลงมาไม่ได้พาทัวร์ไป เดี๋ยวก็จะมีน้องแมวน้องแมวแล้วก็มีเค้กแล้วก็แหลก ทุกทีที่มันแหลกแล้วทุกคนพอดีก็ ได้เลย ก็จะ มีบ้านแล้วก็จะมี แมวนั่นเองนะทุกคนนะแมวมันดีนะทุกคนนะแมว เดี๋ยวไป เอาเป็นว่าช่างมันไปนะทุกคนแล้วก็จะมีที่เก็บอะไร ก็อย่าเสียงดัง แล้วตอนนี้ก็จะออกไปข้างนอกนะ แล้วก็จะเจอกับแหล่งน้ำนะทุกคนตรงนี้ก็จะมีเรือ มีตรงนี้ ก็มีบัว มีแกะ อันนี้บ้านของ เราไม่ได้เป็นคนสร้างเป็นคนนะแต่เราพาทัวร์เหมือนกัน อันนี้ก็มีของ อะไรก็ไม่รู้อะไรสาระ อันนี้ก็มีเตาเผาที่ไม่เผาอะไรหรอก แล้วข้างบนก็มีห้องอีกนะแล้วก็ น้องเราเองก็จะมีแก้วยาต่างๆก็มีรูปภาพเค้กแล้วก็มีกล่อง ในกล่องก็ไม่มีอะไรหรอกมาก เพราะว่าเป็นกล่องกากาศนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็จะพาเดินไปดูโรงเรียนกันดีกว่านะเรามีโรงเรียนด้วยแต่โรงเรียนน่าจะประหลาดนิดหน่อยนะทุกคนพอดีเราไปที่ฉันนะร่างเรื่องสร้างเราสภาพหน้าบ้านเราก็สวยจริงนะ สวยเอานะไม่สวยก็ไม่ต้องมาว่ากันนะ เราไม่ว่าหรอกนะ อ้าวแมว เนี่ย เราไม่ต้องปิดหรอกนะแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วย ก็จะมีเก้าอี้แล้วก็มีกระจก ล้างมือ อ้าวแกตามฉันมาเหรอ แกตามฉันมาเหรอเจ้าเหมียว แล้วจากนี้ฉันก็จะตอนนี้ก็มีห้องเป็นที่อ่านหนังสือเบาๆ ก็จะมีที่ตั้งทานอาหารนะทุกคนแต่เราไม่เคยทานหรอก ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเรียนที่มีคุณครูแล้วนี่ก็ที่ส่งการบ้านแต่ไม่มีใครส่งเพราะครูไม่ให้การบ้านก็ที่นั่งเรานะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับโลกนี้นะ ก็ไม่มีอะไรเยอะมากนะ